สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้องสองแสบ Channel นะคะ
ค่ะยังพูดเสร็จ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นอันนี้ค่ะ เป็น My Polar Pudding นะคะ วันนี้นะคะก็จะไม่ได้ทุกคนดูนะคะ ว่าเล่นกันยังไง เห็นเขาเล่นกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็ซื้อจากได้ที่7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ
แม่ค่ะ พูดเลยอันนี้ครับทำตัดเอา
แล้วก็มีอุปกรณ์อย่างนี้ค่ะ
นี่นะครับอันนี้
ก็คือกรรไกร
แบบนะครับอังไก่ก็
ค่ะ
ส้มนะครับจานก็ขวดน้ำ
แล้วก็ถ้วย แล้วก็ขวดน้ำค่ะ
แล้วเราซื้อด้วย
แล้วก็ ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะให้ทุกคนกดไลค์ก่อนนะคะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ก็กดกระดิ่งให้คุณ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเล่นทุกคนเลยนะคะ
หนึ่งครั้งด้วยครับ
ไปดูกันเลย นี่นะคะ
นะครับ
แกะกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
มัน
อย่าเพิ่งเปิดปิดก่อน นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
นี่มีนี้ด้วยนะครับ
ก็
นี่ครับ นี่ครับ
นี่นะคะ เราก็
เพื่อนซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับแล้วดูต้องชัดๆด้วยครับเนี่ย ชัดๆอย่างนี้ครับ
ต้องใช้ตะกร้านะคะ มันจะได้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีที่เขาให้ลองของนะคะ
อันนี้ด้วยครับ ราคา1เป้า10 บาทนะครับ
ราคา 20 บาทนะคะราคาถูกๆค่ะทำกันกินเองที่บ้านเลยนะคะ
ราคา 10 บาทนะครับ ถูกนะครับ แล้วตัดตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัดทั้งหมด
อันแรกนะคะก็จะเป็นซองสีส้มนะคะ
ตัดไม่ต้องตัดให้หมดนะครับ
จะมารีวิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพียงรอนี้
นี่นะคะก็จะเป็นซองสีส้มนะคะ มันไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนนะเป็นซองสีส้มก็คือเป็นพุดดิ้งนะคะ
อันนี้ด้วยนะครับ ส้ม ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเกาะหิมะค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเกาะหิมะเป็นพุดดิ้งค่ะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันเลยนะคะ
อันนี้มีให้ใส่ด้วยนะครับ
อันดับแรกโอ้ยอย่าเพิ่ง
แป๊บนึงมีอะไรนะคืออะไร
นี่นะคะเราก็ต้อง
มีตัวนี้ด้วยนะครับผนังหมีนะครับมีตัวนี้นะครับถ้าหมีตัวนี้ก็คุณชื่อต้านหมีนะครับ มันชื่อจากเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับ
คนฟังพอจะรู้เรื่องไหมคะน้องพูดอะไร
อันนี้ค่ะก็จะเป็นที่รองนะคะ เขามีอันนี้ให้ด้วยค่ะสติกเกอร์นะคะ นี่
ก็มีอันนี้แชทด้วยนะครับ
เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ
เขาตัวให้ตัดด้วย
อันดับแรกนะคะเราก็ต้องเทน้ำใส่ขวดก่อนนะ
มาไม่รู้
เทน้ำใส่ขวดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดตรงนี้นะคะ
พอยังแม่
แค่นั้นแหละ
นะครับ
ต้องตัดตาม
อันนี้ให้ผู้ใหญ่ทำช่วยนะครับ ให้ผู้ใหญ่
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยทำนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กทำนะคะ จะเกิดอุบัติได้นะคะ ก็อุบัติเหตุได้นะคะ
ให้ผู้ใหญ่ถ่ายรูปให้สวยๆนะครับ
<laughs> มันอาจจะมีบาดแผลนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ ก็
ครับ
พี่ก็โตแล้วนะคะ พี่ก็สามารถใช้ได้นะคะ
มันโตด้วย โตแล้ว นะครับ
แล้วก็ต้องตัดตามรอยปะนะคะ ที่เขาให้มานะ
ถ้าคนตัดตาละ
ใช่แล้ว
พี่นุ้ตัดตัวนี้เข้มๆหน่อยตัวนี้เข้มๆหน่อย
ใช่ ไม่เป็นหนึ่งมันกรรไกรมันไม่ค่อยคม
ใครดูคลิปแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ไม่พินตัดด้วยนะไม่พิน อุ้ยอ่ะ
เนี่ยค่ะก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ อย่าเพิ่งอันดับนี้เป็นหนึ่ง เราก็ นี่นะคะก็เขาจะมีวิธีการนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ให้ตัดซองจะเอารอยปัดตามแผ่นพุดดิ้งนะคะ นี่ อันนั้นไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดอันนั้นอ่ะ
นะครับไม่ขอตัดน้อย อันนี้อาผลถ้าคุณทำอย่างนี้ ตามผลนะครับอันตรายมาก
อันนี้นะคะเขาก็บอกว่าให้เท
พี่นิว
น้ำ
เนี่ยที่ไม่อัตรา
นี่นะคะก็จะมีนี้นะคะเขาให้ตักน้ำมาแล้วก็เทใส่ในนี้เลยนะคะสามกระชอน
ทุกคนครับ ทุกคนครับ พี่นิว
สามกระชอนนะคะ
นะครับอย่าทำอันตรายผลนะครับอันตรายมากครับ
นี่นะคะสามกระชอนนะแล้วมันก็จะตักยากหน่อยครับ
น้องวางกรรไกรน้องวางกรรไกร
เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติ
น้องวางกรรไกร
ติดเป็นพี่
แล้วก็เท
นะแม่ปิดคลิปแล้วนะออม เดี๋ยวเขาดราม่ากันปิดแล้ว